สวัสดีอีกครั้งนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูตอนที่ สอง ต่อไป <laughs> หลังจากคราวที่แล้วเราได้ wave อ่า หนึ่ง สอง ใช่ไหมฮะ แล้วเรากะล่วงหน้าไปว่าจะเป็น wave สามได้ยังไง อย่างนี้ จำได้ใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง แล้วจากสองในการจะขึ้น สาม ใหญ่ สาม ใหญ่ก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตาม fractal ของมัน เราได้ หนึ่ง สอง เล็กแล้ว เราจะดูว่าสามอยู่ที่ไหน เราก็ทำ Fibonacci extension อย่างนี้ก็ได้เป้าหมายแรกที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ สี่ร้อย หกร้อย ตามลำดับ ตกลงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเริ่ม session ที่ สอง กัน อันนี้ มาดูว่าต่อว่าแล้วยังไงนะฮะ แล้วยังไงมันก็ หนึ่ง สอง สามเนี่ยจำได้ไหมฮะที่เราเขียนเอาไว้เนี่ย เห็นไหมฮะ มันขึ้นมาประมาณแถวเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย แถวแถวเนี้ย นะฮะ แล้วก็ สี่ ห้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วสามมันขึ้นมาแถวนี้แปลว่าอะไรเนี่ย ก็แปลว่าเป้าหมายเดิมที่เราเขียนไว้เนี่ย ว่าสามเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะอ่าหก หกร้อย เจ็ดร้อยเลยจำได้ไหมของเดิมเนี่ยนะฮะ อ่าสี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกอ่ะ มันก็ขึ้นไปจริงๆประมาณนี้เห็นไหมฮะ หนึ่ง สอง แล้วขึ้นมาสามเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นไปตามที่คาดนั่นแหละครับ ไม่มีไม่ไม่มีอะไรซึ่ง ซึ่งแปลกประหลาดอะไร จากสามอันนี้เนี่ยเราไปพอเราได้ต่อแล้วทำยังไงบ้าง เราไปสังเกตดูว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงมาอย่างนี้ แล้วขึ้นมาเป็นหนึ่งใหญ่ตรงนี้เนี่ย เรามาสังเกตดูว่ามันมี indicator อื่นมา confirm บ้างไหม เริ่มใช้ indicator อื่นๆแล้วนะครับ เดิมเราไม่มี indicator เลยเห็นไหมฮะ พอเราเริ่มใช้เราก็ดูตัวแรกคืออะไร คือ peak ของ อาร์ เอส ไอ จะตรงกับ wave สามเสมอ peak อันนี้ตรงกับ wave สามนี้ peak อันนี้ตรงกับ wave สามใหญ่ เห็นไหมฮะ ใน wave สามเล็กนี่ก็ สาม สี่ ห้า ราคาขึ้น โมเมนตัมลง เห็นไหมครับ เนี่ยเราจะเริ่มใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยในการตัดสินใจของเรา นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการใช้ peak กับ wave สามก่อน เพื่อ confirm ว่าถูกต้องไหม ถ้า peak อันนี้มันนับมาไม่ตรง สาม ที่ สาม เราทำมาที่แรกถูกต้องหมดถูกไหมฮะ ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย เนี่ยนะ ถ้าไม่ตรงก็แปลว่าต้องกลับไปคิดใหม่ว่าพลาดตรงไหน อันนี้ก็ตรงแล้วก็ได้ สาม สี่ เรียบร้อย สาม สี่ ห้า นะครับ ทีนี้พอได้ สาม สี่ ห้า เรียบร้อยปั๊บเนี่ยเอา ไอ เอส ไอ ไปก่อน เราจะมาดู wave สี่เนี่ย นะฮะ อ่าเอา สาม ก่อน สาม สี่ ห้า เป็น สาม ใหญ่ เห็นไหมฮะสามใหญ่ลงมาสี่เนี่ยลงมาตรงไหนนะฮะ จาก สาม ลง สี่ โดยปกติเนี่ยมันจะลงมา สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วแต่นะตรงไหนก็ได้นะอันนี้ก็ลงมาที่ สามสิบแปดจุดสอง ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วว่าตรงเนี้ย เป็น สี่ ได้ นะฮะแล้วจาก สาม สี่ ห้า ยันเข้าไปอีกที ห้า ตรงนี้เป็น fail ห้า เล็กลึกลงมาหน่อยนึงเห็นไหมฮะมันมักจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรานับ wave เราถึงนับบ่อยๆว่า หนึ่ง สอง สาม เป็นหนึ่งนะครับจริงๆมัน สาม สี่ ห้า ติดกันอย่างเงี้ยเป็นหนึ่ง ก็โอเคไม่เป็นไรมัน fail fifth มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเลื่อนหนึ่งเนี่ยจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แทน ก็ค่อยๆทำไปนะครับก็เลื่อนซะให้ถูกต้องก็เอาเป็นรูปนี้ เห็นไหมฮะ เลื่อนเลื่อน เลื่อนหนึ่งสามสี่ห้านะไม่ใช่เลื่อนหนึ่งเลื่อนสามมาอยู่ตรงนี้แทนนะฮะคือครบหนึ่งสองสามสี่ห้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ลงมาที่เราวัดได้เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ใช่ A ลงมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็น A เพราะถ้าตรงนี้ลงนี้มาเป็น A เนี่ยจบ A เราจะเห็นว่า A มันสั้นเกินไป ตามสเกลมันควรจะยาวหน่อย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันขึ้นไปครั้งนี้ไม่ทำ new high ลงมาทำ new low ใหม่เนี่ยก็เลย confirm ว่าตรงนี้ไม่ใช่ A เป็นหนึ่ง สอง ก็ project ลงมาหา สาม สี่ ห้า ได้ตามวิธีเดิมของเราอะรวมแล้วเป็น A แล้วขึ้นมาเป็น B ในปัจจุบันนี้ นะครับก็ภาพใหญ่เป็นอย่างนี้ ที่เราจะมาดูรายละเอียดกันต่อว่าเป็นไปตามระบบของเราไหมเมื่อกี้เราดูเล็กๆตรงนี้แล้ว เราจะดูตรงนี้ใหญ่ขึ้นหน่อย นะฮะเมื่อกี้เราดูแค่หนึ่ง นะฮะแล้ว เอ บี ซี เรา project เอาไว้ว่ามันจะมาถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เรื่องตรงแล้วคราวนี้เราจะดูถึงมาสองนี่เลย มาสองนี่เลยนะครับว่าเออมันถูกต้องไหม ก็ลองดูซิว่าเออ เนี่ยนะครับลองดูซิว่าเป็นยังไงลองขยายดู ก็ขยายออกมาเป็นอย่างนี้ นะฮะจากของเดิมอย่างนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ ขยายไปอย่างนี้ เราก็เห็นมันขึ้นเหมือนเดิมอีกหนึ่ง สองนะฮะสาม สี่ ห้านั่นติดกันหมดแล้วรวมแล้วเป็นสาม สี่ ห้ารวมแล้วเป็นหนึ่ง นะห้าต่ำกว่าสามนิดนึงที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ มันมันเฟลนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ย้ายหนึ่งมาไว้ตรงนี้ เดิมเราหนึ่งตั้งข้างบนเนี่ยย้ายไว้ตรงนี้ก็ได้หนึ่งนะจากหนึ่งลงสองก็ A B แล้วเราลง C A B C จะลงมาเท่าไหร่เราก็วัดตัวหนึ่งลงสองเนี่ยมันจะลงมาประมาณ นะฮะประมาณ หกสิบจุดแปด หรืออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกทีนึงนะครับก็ค่อยค่อยค่อยหาอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งเนี่ยมาเป็น A B ขึ้นอย่างนี้ นะครับพอได้อย่างนี้แล้วเสร็จเราก็มาดูกันว่าเออจากหนึ่ง A เนี่ย วัดเป้าหมาย B ได้ไหม คือเริ่มมีข้อมูลเยอะพอแล้วเราจะพูดถึงการวัดเป้าหมาย ถึง A ปั๊บเนี่ย B จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ เราก็วัดดู ก็ใช้ retracement หนึ่งลงมา A ขึ้น B หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง นะฮะ มันอยู่ในระหว่าง band นี้หรือ band นี้เป็นส่วนใหญ่ มันออกมายันเส้นที่พอดีบังเอิญ ก็โอเคนี่เป็น B เห็นไหมฮะ มันจะลงตัวของมัน ในรายละเอียดเราค่อยไปดูชาร์ตละเอียดแถวนี้อีกทีนึงว่ามันเป็น peak ไหม มันเป็น pivot point หรือเปล่า มันเกิด convergence divergence หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ไว้ดูทีหลัง อันนี้เอาคร่าวๆว่าจาก A ไปหา B เนี่ย ก็หาได้ด้วยหลักการง่ายๆของ Fibonacci ธรรมดานะฮะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่เลยเนี่ยนะฮะทั้งหมดนี่เลยเนี่ย เมื่อเราเอาไป apply กับตัวใหญ่ จากนี้ หนึ่งตัวนี้นะฮะ ลงมา สอง ทั้งหมดเลยนะฮะ ใช้หลักการเดียวกันกับอันนี้คือ หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะฮะ แล้วก็ เก้าสิบสี่จุดสอง แต่ลงมาทางคว่ำลง บี ซี ลงอันนี้ เราก็จะได้รูปนี้ เห็นไหมครับ หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง เรารู้ตั้งแต่หนึ่งตรงนี้ หนึ่งและ A เนี่ยเราเริ่มรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเป้าหมายนี่ต้องเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งปีล่วงหน้าเรารู้ว่ามันจะอยู่ใน band เนี้ยหรือ band นี้หรือ band นี้ มักจะ band กลางที่ลุงบอกเห็นไหมฮะ ระหว่าง เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด พอมันลงมาตรงนี้ oversold ปุ๊บขึ้นมีเขียวไม่ซื้อ เขียวไม่ซื้อ ถึงเขียวนี้ขึ้นซื้อเพราะมันเข้าเขตแล้วเห็นไหมครับ มันช่วยกรอง false signal ได้เยอะมากเลยนะฮะทำให้การเทรดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ง่ายดีไหมฮะ ต่อไป หนึ่ง สอง ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วสามแล้วอยู่ที่ไหน ก็ทำได้อีก เนี่ยหนึ่ง สอง สามมาไปที่ สองพัน สามพันสอง ห้าพันสอง เห็นไหมฮะ ง่ายๆ หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่า ขอโทษที หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด สองร้อยหกสิบจุดแปด สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก เป็น extension นะครับ อันที่เราได้เปรียบมากเลย เรารู้ล่วงหน้าว่าหุ้นมันจะไปตรงไหนนะเราก็รู้แล้วเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายเนี่ย ห้าพัน กว่า <laughs> แล้วก็ดูไปว่าจริงๆมันจะเป็นยังไงนะฮะหนึ่ง สอง แล้วอ่าหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้าเนี่ยขึ้นไปที่ ห้าพัน กว่าจริงหรือเปล่า ก็ดู เอาเท่านี้มาขยาย นะฮะหนึ่ง สอง สามนะฮะหนึ่ง สอง ไปหา สาม เห็นไหมฮะสามได้ได้ ห้าพัน จริงๆ เห็นไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม ห้าพัน จากนั้นเราก็ดู สาม สี่ สี่ ห้าเนี่ยธรรมดา ก็ได้มาเป็นรูปนี้ถ้าคำนวณได้หมดเลยจากนี้ พอได้หมดเลยเราลองขยายเฉพาะส่วนนี้ดูใหญ่ขึ้นอีกหน่อยเนี่ยนะฮะ ขยายเฉพาะส่วนนี้ดู เราก็ได้อะไร เราก็ได้ว่าที่เราวัดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่ง สอง ไปที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก ตรงนี้ ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าเป็น สาม เห็นไหมฮะ มันล่วงหน้ารู้หมดเลย แล้วก็ สี่ ลงมาเท่าไหร่เนี่ย จาก สอง สาม สี่เนี่ย สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้น ห้า อันนี้เป็น extended wave ห้า อันนี้วัดลำบากก็ไม่ต้องไปวัดมัน ตรงที่มันวัดลำบากที่มันขึ้นไม่หยุดเลยเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีอื่น คือใช้อะไร ใช้เขียวแดง นะครับเขียวแดงมันเขียวก็ปล่อยไปยังไม่ต้องออก นะครับอันนี้ก็ได้รูปนี้ขึ้นมา จากรูปนี้เนี่ย เราก็ ไปดูต่อ ไปดูว่าอะไรไปดูว่าตรงเนี้ยตรงข้างบนตรงเนี้ย นะขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย อ่ะโทษทีคลิกมาออกมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเราจะดูรายละเอียดตรงนี้ตรง top เนี่ย ว่าเราจะรู้ได้ไงมัน top แล้วเพราะมันขึ้นแรงเหลือเกินตรงที่เราเราไต่มาไม่ถึงนะฮะเราก็วัดจากเนี่ยอ่าหนึ่ง สองไปหาสามนะฮะสอง สาม สี่ไปหาห้า สอง สาม สี่ไปหาห้าเราวัดออกมาได้ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด สองร้อยหกสิบจุดแปด สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก เราก็รู้แล้วเป้าหมายอยู่ตรงนี้ซึ่งมันก็ตรงพอดีอีก สองหมื่น กว่าเห็นไหมฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่น หมื่นเก้าพัน แถวเนี้ยเนี่ยมันเกิดขึ้นตามทฤษฎีทุกประการ ทีนี้เราจะมาดูตรงนี้ นะฮะว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นไปตามรายละเอียดไหมอะไรอะไรที่เกิดขึ้นตรงนี้ ก็มาดูซิแต่ว่า เอ่อเราพักอันนี้ไว้ชั่วคราวก่อนนะครับพักอันนี้ไว้ชั่วคราวก่อน